ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กะมาตามนัดนะคะฮานอยเข้าทุกวันนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เข้า55เนาะค่ะ แต่ว่าฮานอยมื้อนี้ก็สิหลายกว่าเมื่อวานเพราะหยัง มันสิเป็นแบบว่าเลข6เป็นเลข9นะคะ มันก็เลยสิมีตัวรองแต่ก็สิเด่นให้อยู่เนาะค่ะเนาะ ฮานอยวันต่อวันเบิกทรัพย์ลงให้ทุกมื้อ กะเข้ามางวดก่อนกะเข้า กะน้อยแบบใด มีจักน้อยก็แล้วแต่เฮาสิมักเนาะพี่น้องไปมัดร่วมเว้าง่ายๆร่วมทุกน้อยทุกประเทศสิไปน้อยไปหยังกะจ้างไปได้หมดซุอย่างสิไปลาวก็ได้หรือว่าสิซื้อรัฐบาลไทยก็ได้เนาะค่ะผู้ใดบ่มักน้อยก็ มักลอตเตอรี่ดึงลอตเตอรี่ก็ได้มันเป็นแค่แนวทางเฮาก็เลือกเอาตัวเฮามักค่ะเลือกตัวเฮาชอบนะคะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะเนาะ ค่ะก็เป็นแนวทางเท่านั้นขอน้อยให้สองมือเข้าสองมือ FC ก็เลย อยากขออีกว่าซั่นอยากให้เบิกทรัพย์ขอ ก็คิดว่าสิเข้าอยู่ดอก
2 วันแล้ว
สองมือแล้วเด้มันเข้าแต่เพราะว่าเมื่อคืนฝันปู่มาหา
อืม
ค่ะเมื่อคืนนี่จุดธูปให้ปู่มาหา รัฐบาลไทยมีในใจแล้วแต่ว่าท่านปล่อยเนาะค่ะเนาะให้มันคักใจก่อน กะเมื่อคืนปู่ว่า เพิ่นไปกองฉลากมา เพิ่นมาเข้าฝัน ของเขามันแข็งมันแห้งเพิ่นว่า
อืม
ให้กินได้วันไปซะก่อนให้พอเบิ่งซะก่อนสิบอกเพิ่นว่า มันสิเจอล็อกเขาว่าซั่น เดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นพิจารณาก่อนเพิ่นว่าให้เฮานี่กินได้วันไปก่อนก็เลยเลือกที่จะวางฮานอยไปก่อน สอบจังตามเนาะค่ะเนาะสำหรับฮานอยเมื่อนี้ก็เป็นวันที่19ธันวาคม2566นะคะ ฮานอยวันนี้นะคะ ก็ สอบจังตามเด้อค่ะมันจะมีที่จริงกันเลขหางเดียวหั่นล่ะแต่ว่ามันหันได้เปลี่ยนเก้าเป็น6เนาะ คือ164นะคะ164บาดนี้6กับ9ตัวเดียวกันก็เลยหันหัวเป็น194ได้
อื
ค่ะมักว่าค่ะพี่น้อง 164 194ค่ะ
ม
น้อย3ตัวกับกันไว้นำเนาะ164 194เน้นไปที่164ส่วนตัว2ตัวตัดออกมาก็ได้16 14 19 64แล้วก็94แล้วก็เน้นให้เด้อค่ะ19กับ16ค่ะเน้นพิเศษนะคะ2ตัว เมื่อนี้กับวันที่19ธันวาคมนะคะ2566ค่ะ กับข้าวรายวันไปก่อนเมื่อวานเขาก็ถือผู้ละ100 200 บาทเนาะค่ะเนาะ เขาซื้อเขาถือ55เมื่อวานนี่ ก็ดีใจนำเด้อค่ะ ปานนั้นเพิ่นก็ ขึ้นผลไม้ให้ปู่ให้แน่ว่าซั่น เพิ่นก็ยังมีน้ำใจสาธุค่ะ เบิกทรัพย์ก็หวังว่าเป็นแนวทางให้เพื่อ FC ชอบ ฮานอยนะคะ บางคนก็มักบ่คือกันคือว่าล่ะผู้มักอย่างหนึ่งก็มักผู้มักแนวหนึ่งก็มักเนาะค่ะเนาะ ก็พยายามปล่อยให้ถูกใจทุกคนนะคะ ใครชอบฮานอยลาวรัฐบาลไทย เป็นเพียงแนวทางแต่ว่าฝันน่ะฝันดีอยู่ฝันว่าได้ไปเที่ยวไปหยังเนาะค่ะเมื่อวานก็ฮานอยแตกเมื่อคืนก็ฝันว่าปู่มาหาเพิ่นสั่งว่าให้กินกับข้าวรายวันไปก่อนว่าซั่น ก็นี่เป็นความฝันเนาะก็ใช้วิจารณญาณ รอบนี้บ่ทันฝันเลขฝันเบอร์คักแน่ดอก เพราะว่า บ่ทันได้ขอ ขอแล้วเพิ่นก็บอกว่าอันให้มันคักมันแขนก่อนเพิ่นว่าให้กินรายวันไปก่อนเพิ่นน่ะว่าจั่งซี้แหม อันนี้คือความฝัน
อืม
คือจั่ง เพิ่นจะเฮาเว้าหยังคือจั่งเพิ่นหูยินเฮาหมดกลางคืนมาก็สิตกไปฝันโลดจั่งซี้นะ
โอ
แต่ว่าหวยใหญ่บ่ทันได้ฟันธง
้
หวยใหญ่ก็เพียงแค่ว่า วันเกิดซื่อๆเกิดวันที่ 24 มกราคม 2530 เป็นวันเกิดซื่อๆอายุ 37 คือบางคนใกล้ฮอดวันเกิดก็มักซื้อวันเกิดเจ้าของอะนะ แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็บ่ทันฟันดอกรอเลขปู่ อันนี้ฮานอยวันนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ให้ได้เงินสู่ผู้สู่คนมื้อแลงให้ได้กับข้าวแลงสู่คนเนาะค่ะเนาะ ให้ได้เงินกินเงินใช้เนาะค่ะ
ครับ
เห็นบ่ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะเบิกทรัพย์
เป็นแนวทาง โอปอมักบ่ค่ะมักตัวใด
หนึ่ง
เลือกเอาตัวเฮามักก็ได้เด้
1419นี่นะครับ
1419เนาะ
อืม
มาหลักหนึ่งเด้อสาธุปู่อันปล่อยฮานอยไปก็ขอให้แตกให้มาสามตัวสองตัวให้เข้าอยู่ในนี่ล่ะเด้ออย่าให้ไปไกลมาไกลเด้อ ค่ะก็ รัฐบาลไทยก็กดรอไว้ก่อนนะคะ ก็ฝันแล้วคร่าวๆแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ทันเป็นตัวเลขที่ชัดเจน แต่ว่าฝันดีอยู่ ค่ะฝันดีอยู่ฝันแบบ
อืม
คนมาหุมมาตุ่มมาหุมหลายๆนะมาหาหลายๆ
ครับ
แต่ว่าหันบ่ทันเป็นตัวเลขซื่อๆ มื้อนี้ก็สิเป็นเลขฮานอย สำหรับ FC ที่ ไปได้กี่นอย ไปได้ทุกนอยนะคะ มันก็จะมีหลายแบบ เบิกทรัพย์ก็บ่ถนัดบ่ได้แต่ว่าก็ซื้อได้ทุกนอย หรือว่าไม่ซื้อก็ไปซื้อประเทศอื่นจังซี่นะหรือว่าสิไปซื้อแนวอื่นมันสิมีหลายอย่างเนาะ
ครับ
แล้วแต่ FC ชอบอันนี้เป็นแค่เลขแนวทางเลขมงคล
ครับ
ซื่อๆเนาะค่ะเนาะกับพิจารณาดูนะคะ เห็นบ่เนาะบัดนี้เห็นชัดบ่บ่
ชัดครับ
เป็นตาได้บ่เป็นตาชัดบ่
อืม ชัดครับผม วันนี้ใช่ไหมเบิกทรัพย์วันนี้เนาะ
วันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ วันต่อวันนะคะฮานอย
ครับ
ต่อไปนี่สิปล่อยฮานอยสู่มือสำหรับผู้ชอบกับข้าวรายวัน เพื่อได้ค่าป่นปลาทูมาแลงเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะก็ ไปได้ทุกวันนะคะ ไปได้ทุกหน่อยทุกวันหรือว่าสิไป หลายหม่องหลายบ่อนสิก็ได้ มันมีหลายหม่องเหมือนเจ้าก็ว่าจักสิไปลาวก็ได้เนาะค่ะเนาะมันมีลาวบ่ล่ะมื้อนี้
ไม่มี
อาจสิมีแนวอื่นเนาะก็
มีวัน พุธ
มันก็แล้วแต่เฮาจะไป แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็เป็นแนวทางให้บอก ส่งบอกแม่นอยู่ฮานอยก็ได้
อืม
FC ก็เลยถามทักเขามาหลายนะคะมื้อนี้ก็ถือโอกาส ให้ปังๆร่ำๆรวยๆเด้อผู้ใดศรัทธาปู่ย่าก็ขอให้มีแต่ชีวิตที่ดีขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ ค่ะวันนี้
แล้วเดี๋ยวขออนุญาตถามนะเมื่อคืนปู่มาหานะครับผม
มาอยู่เด้ที่เฮาขอกันน่ะเมื่อคืนหลังเลขลาวออกนะ
โอ้
24ไปลาวอีกแล้วดิ24
เออ24ไปลาวครับ
ไปลาวอีกแล้วออกดูดูแล้วก็จังว่าอันมันสิมาเลขใหญ่บ่ซั่นเด้ FC ว่าบ่
อื ม
ก็เลยเริ่มใจออกกันละ24เลขใหญ่สิมาบ่
ครับ
แต่ว่าอันเมื่อคืนปู่มาหาเพิ่นละว่า อันของเขามันแห้งเพิ่นไปมาแล้ว
โอ้ไปกองสลาก
ไปกองสลากมาของเขามันแห้งเพิ่นว่ามันแข็งเพิ่นว่า
เออ
กินกับข้าวรายวันไปก่อนเดี๋ยวพ่อสิไปเบิ่งคักๆเพิ่นว่าเดี๋ยวพ่อสิเอามาให้ดอกว่าซั่น
อืม ครับ
คือบ่ทันได้เลขปู่ ตอนนี้ปล่อยฮานอยไปก่อนนะคะ
ปล่อยไปก่อนนะครับ
ชอบก็จั่งตามบ่มักก็เบิ่งให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เบิกทรัพย์ซื่อๆก็ได้ดอกค่ะซุ่มเพื่อความบันเทิงก็ได้ดอก เปิดเบิ่งจักหน่อยก็ได้ดอก บ่ซื้อนำก็บ่เป็นหยังค่ะก็อันนี้คือเป็นเว้าสู่กันฟังฟังเพื่อความบันเทิงเนาะ
ปกติเบิกทรัพย์จะไม่ปล่อยต่างประเทศเนาะ
ไม่วันนั้นปล่อยไงแล้วมันเข้าเลย FC เขาก็ได้เงินเขาก็ให้ทำให้อีกหน่อย
โอ
ก็เลย้ปล่อยทุกวัน
ก็เลยปล่อยทุกวัน
ค่ะ FC ขอมาค่ะ
ครับผม
ก็ตามใจ FC นะคะ
ครับถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผม
ค่ะ แมน
ก็คือ FC ขอมาก็เลยจัดให้
FC ขอค่ะ
ทุกวันนะครับ วัน
ก็บ่เขาไปซื้อเลขอีหยังบ่แน่ก็บ่ฮู้เนาะเขาเจ้าซื้อของเขาเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ไป
ครับ
เขาเที่ยก็ถือว่าซั่น
อืม
แต่ละคนก็ซื้อบ่คือกันบัดนี้ผู้หนึงซื้ออันหนึ่งผู้หนึงซื้ออันหนึ่งก็แต่ว่าหันเข้าอยู่เพราะว่า
ครับเอาท้ายคลิปขอโชว์ตัวเลขสักรอบนะครับเบิกครับ
จ้า มันหมานเด้อมื้อแลงมื้อแลงมันออกมื้อใดบุนี่
วันนี้แหละครับ
มื้อแลงบ่หรือออกตอนใดบุนี่ มันออกอยู่เบิดมื้อจักว่าแม่นอีหยังแหน่ก็ไปได้สู่หม่องสู่บ่อนน่ะพี่น้อง
อืม
ให้โชคให้หมานให้เป็นเลขมงคล
รอบนี้รอบนี้คือ ที่ได้มาคือตัวไหน
อัน16 19นี่แหละ
16 19
ที่ชัดๆนะ ที่เด่นๆนะ16กับ19เพราะตัวเดียวกันกันตัวเดียวกับ16ค่ะแล้วก็มี94 64ตัวรองมันหันหัวใส่กันนะ
อืม ครับ ครับเอา FC อย่าหลงนะครับผมบางท่านอาจจะว่าเป็นรัฐบาลอันนี้ไม่ใช่นะฮะ
บ่นี่บ่นี่เด้อ่านไว้ฮานอยนี่
เอาชัดเจนเนาะให้เพื่อความชัดเจน
นี่วันที่ 19เดือน12 66
ครับผม ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับผม
ขอบคุณค่ะ มันมาเด้อพี่น้อง
ครับเป็นแนวทางเท่านั้น